ไส้ในของการยื่นข้อเสนอ 5 ข้อเสนอเนี่ยนะผมว่ามันพอที่จะเลือกเก็งกำไรหรือเลือกลงทุน ผมว่ายังไงแต่ละประเทศน่าจะได้เนี่ยไม่แย่ไปกว่าจีนนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เก็งกำไรได้นะแต่ต้องระวัง sell on fact นะซึ่งผมว่าในช่วงนี้นะจนกว่าแต่ละประเทศนะจะได้ดีลการค้ากับฝั่งสหรัฐเพราะว่าจีนเนี่ยพักรบไป 90 วันละก็ไทยเนี่ยจะไปพูดคุย ช่วงนี้เรายังเก็งกำไรไปกับขาขึ้น China Play Commodity นะครับพวกนิคมชิ้นส่วนพวกนี้ผมว่าเก็งกำไรได้นะแต่วันหนึ่งที่สมมติประกาศภาพของภาษี ผมว่ายังไงแต่ละประเทศน่าจะได้เนี่ยไม่แย่ไปกว่าจีนนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เก็งกำไรได้นะแต่ต้องระวัง sell on fact นะ sell on fact อันนี้ผมเน้นย้ำนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยตลาดจะกลับมาดูแล้วว่าผลกระทบของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะช่วงนี้ก็เก็งกำไรกับมุมมองว่าจะได้ดีลกันไปก่อนนะครับซึ่งแน่นอนนะเรายื่นข้อเสนอนำเข้าพวก LNG ตัวสินค้าเกษตรเนี่ยผมว่ากลุ่มที่ได้ประโยชน์แน่ๆเลยก็จะเป็นโรงไฟฟ้า